เอฟ ซี แฟนคลับที่น่ารักทุกท่าน ช่วงศิลปินบันเทิงศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบนะคะแอดยาจันหอมก็ชอบมากนะคะ ลูกชายแห่งชาติของเราวันนี้คุณย่าชอบม่วนเด้อ ก็ขอหยิบคำคมนะคะ ของลูกชายมาฝากแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ เยี่ยมมากๆ เขาเรียกว่า คำโบราณเขาจะพูดว่าคารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรองใช่ไหม แต่ลูกชายของเราทั้งหล่อทั้งเก่งนะคะ ไม่เป็นรองใครนะคะ ดูไปยิ้มไปนะคะ ข้อคิดดีๆจากลูกชายนี่โอ้ยสุดยอดมากๆ แม่แม่ เอฟ ซี จ๋านะคะ ไม่มีใครเกินความคิดที่ดีเกินอายุนะคะ ตั้งแต่สมัยไหนมาแล้วเนาะลูกนี่นะ เป็นที่น่าภูมิใจของแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับลมใต้ปีกของลูกนะคะ ไม่ใช่มีแต่แม่อังที่ภูมิใจนะคะ แม่แม่ก็ภูมิใจ เยี่ยมเลยลูกนะคะ แค่ยืนเฉยๆก็พอแล้วอันนั้นนะคะ <laughs> ลูกชายบอกว่าไม่ต้องเขย่งให้สูงเท่าใคร แค่ยืนเฉยๆไม่ล้มก็พอ ไรอันกาจบัณฑิตนะคะ อืมสุดยอดละค่ะ ใช่ค่ะลูกแค่หนูยืนเฉยๆหนูก็หล่อมากแล้ว <laughs> จริงที่สุดครับวะนะคมกริบเลยนะหนู ลูกชายยืนเฉยๆก็เท่และนิ่ง และนิ่งอะไรนะและนั่งยิ่ง และนิ่งหรือยิ่งเท่หนูสูง อยู่แล้วครับ แค่นี้แม่ก็รักหนูไม่ไหว แค่สูงอะไรละสูงและแค่แม่แม่เอี้ยม ถึงก็พอ <laughs> ครับยังรักและขอเป็นกำลังใจหนูแบบนี้ จ้าว่ายืนเท่ๆก็หล่อแล้วพอแล้วครับว่า ถ้าเขย่งฐานไม่มั่นคงนะครับวันนั้นนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ก็หลายคนก็คอมเมนต์แตกต่างกันแต่เป็นคอมเมนต์ที่ดีร้อยพันคำชม ยังไม่เท่าความคิดของลูก ที่ออกจากใจทุกคำพูดทุก กิริยาท่าทางที่หนูแสดงนะคะ ทุกอย่างออกจากใจของหนูแม่ๆก็ชื่นใจค่ะ เห็นแล้วก็ยิ้มไปดูแล้วก็ดูอีก ฟังแล้วก็ฟังอีกนะคะ ใช่ค่ะไรอันเป็นเด็กดี มากติดตาม ตลอดจ้านะคะ ถูกต้องครับความสามารถคนเราไม่เหมือนกันจะพอใจในสิ่งที่เรายืนอยู่ เยี่ยมเห็นไหมแม่ๆนะคะ ทุกคำชมนะคะ ถูกต้องครับความสามารถเราไม่เหมือนกัน จงพอใจในสิ่งที่เรายืนอยู่ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วถูกต้องครับนะคะแม่แม่ เอฟ ซี นะคะแห่คอมเมนต์นะคะ ชอบใจใน เขาเรียกว่าคติเตือนใจของลูกสามารถใช้ได้กับทุกคนนะคะ จริงครับลูกนะคะ เป็นตัวไรอันเองเป็นเวอร์ชั่นที่ไรอันดีที่สุดแล้วหนูจะมั่นคงไม่เหมือนใครไม่มีใครเหมือนไรอันคนเดียวจ้าวันนั้น <laughs> ทุกคำชมนะคะ ใช่ค่ะ เชื่อมั่นตัวเองคิดดีน่ารักเป็นกำลังใจให้ค่ะนะคะ ถูกต้องที่สุดอ่านแล้วชื่นใจ ความคิดของหนูนะคะ ถูกต้องครับนะคะแม่ๆนะคะ ล้วนแต่ คำชมที่ออกจากใจนะคะ ที่หนูมอบให้ให้กับแม่แม่ เอฟ ซี หนูน่ารักเสมอนะคะ ตามนั้นเลยครับคนเก่งนะ <laughs> ใช่เลยหนูหล่อและเท่ที่สุด ก็ผู้ชายคนนี้แหละวันนั้นนะคะ <laughs> รักและเป็นกำลังใจหนูเสมอศิลปินคนโปรดวันนั้นนะคะ ใช่ค่ะอยู่เฉยๆ แต่ ความดีความน่ารักของหนูส่ง ให้หนูสูงเหนือ ทุกอย่างรักนะครับนะคะ รักนะครับพร้อมให้กำลังใจหนูเสมอ ยืน ตรงตั้งหลักให้ดีแค่นี้ก็สง่างาม โอ้โหนะคะ แต่ละคำชมนะคะ ซึ้งบาดใจนะคะ <laughs> โอ้ยนะคะ ถูกต้องแล้วครับทำอะไร แต่พอตัวยืนให้มั่นคงแค่นี้หนูก็สูงและสง่างามมาก แล้วครับ มีคำชมที่ฝาก ให้ใจแม่แม่ใจฟูตลอดนะครับ ลูกชายคนเก่งของแม่แม่นะคะ สวัสดีครับนะคะ ชอบมากๆเลยครับในความคิด ของหนู ดีที่สุดเยี่ยมมากๆครับนะคะแอดยาก็อ่านคำชมจากหัวใจของแม่ๆที่มีให้กับลูกชายนะคะเฉียบค่ะคมกริบนะคะ <laughs> มาแต่เช้าคำคมมีให้อ่านชอบมากๆเลยใช่ๆถูกต้องที่สุดครับไม่ต้องเขย่งให้สูงเท่าคนอื่น แค่ยืนให้ไม่ล้มก็พอยืนด้วยลำแข้งของตัวเอง ดีที่สุดประคองตัวเองให้ยืนได้ตลอด ไม่ล้มและพอใจในสิ่งที่ตัวเองทำได้คือความภาคภูมิใจของตัวเองและสำคัญ เป็นความภูมิใจให้ครอบครัวด้วยนะครับ ตั้งแต่ลูกเริ่มแข่งในไมค์หมดหนี้จนเป็นศิลปินลูกได้ผ่านอะไรมาเยอะ ทั้งทั้งอุปสรรค ทั้งคำพูดของคนไม่หวังดี ทั้งคนดีและคนไม่ดี และเรื่องดีๆ และไม่ดีลูกก็สามารถจัดการทุกอย่างให้ผ่านได้ด้วยดี และสำคัญลูกใช้สติมากใช้กว่าอารมณ์ในแก้ไขปัญหาต่างๆ ทำให้ทุกเรื่องกลับกลายเป็นเรื่องที่ดีในชีวิต นี้ก็นับว่าลูกเก่งที่สุดนะครับ เป็นคนเด็กดี ความคิดที่เกินอายุ และมีความสุขในครอบดำเนินการชีวิตแต่ละช่วงในแต่ละวันสำคัญคือลูกเป็นศิลปินที่มีเกียรติแม่ๆแฟนๆ เข้าใจความรู้สึกของแม่ๆแฟนคลับถ่ายรูป อยากถ่ายรูปกับลูกก่อนกับลูกจะให้เวลากับแฟนๆคลับทุกครั้งอย่างเสมอต้นเสมอปลายด้วยเหตุนี้แหละที่ทำให้แม่ๆแฟนคลับ เริ่มขึ้นเรื่อยๆ มีความรักมากมายทั่วประเทศ แม่ๆรักหนูที่สุด และจะรักตลอดไปไม่เปลี่ยนแปลงยืนหนึ่งอยู่เคียงข้างแม่ๆตลอดไปนะครับ ว้าวนะคะ ถูกต้องครับลูกนะคะ โอ้ยนะคะ ทุกคนนะคะ ด้วยความรักที่มีกับลูกชายก็มีความรักที่มีให้แม่ๆจริงที่สุดครับ เป็นความสุขในทุกๆวันเป็นกำลังใจให้ลูกนะครับ ถูกต้องที่สุดครับคนเก่งนะคะสำหรับคลิปนี้แอดย่าก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ขอเป็นหนึ่งกำลังใจให้กับลูกชายและความชื่นชมจากใจ หนูจะเป็นคนอั้นคนเดิมนะคะ ของแม่ๆตลอดไปนะคะ วันนั้นหนูไม่คิดว่าหนูจะมายืนอยู่ตรงนี้ เพียงแต่หนูอยากใช้หนี้ให้คุณแม่ คุณพ่อ แค่หนึ่งแสนบาท หนูไม่คิดเลยว่า ย่าก็ไม่คิดเลยว่าหนูจะมาถึงวันนี้ ขอให้หนูประสบผลสำเร็จ และเป็นที่รักของคนและเทวดา แบบนี้ตลอดไปรวยๆปังๆนะครับ ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดติดตาม ดูคลิปย้อนหลังดูโฆษณาให้กับแอดย่าจันหอมด้วยนะคะ ขอทุกคนมีความสุขในทุกๆวัน ขอบคุณมากๆ สวัสดีจ้า